ครับวันนี้เรามาดูการแก้ปัญหามือถือ Redmi นะครับ Redmi อาการเปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า ตอนนี้เสียบสายชาร์จเรียบร้อยนะครับเนี่ยปรากฏว่าไม่ขึ้นการชาร์จแบตเลย นะครับแล้วก็เปิดไม่ติดเลย อาการนี้นะครับเรา สามารถแก้ได้ 3 แบบด้วยกันนะครับขั้นตอนที่1นะครับลองกด ปุ่มเปิดพร้อมปุ่มลดเสียงแช่พร้อมกัน แช่ทิ้งไว้ประมาณ 1 นาที ถ้ามันขึ้นก็จะได้เลยนะครับ และถ้ายังไม่ได้นะครับ ลองสลับเป็นเพิ่มเสียงพร้อมเปิดนะครับ ลองสลับดู นะครับ แต่ถ้าสองวิธีแล้วยังไม่ได้นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายคือเราจะต้องทำการถอดสายแพแบตนะ ขั้นตอนนี้จะยากหน่อยนะครับสำหรับมือถือที่เป็นรุ่นใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ผมลองทั้ง 2 แบบแล้วนะครับ ทั้งลดเสียงเพิ่มเสียง พร้อมปุ่มเปิดเนี่ยยังไม่ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ขั้นตอนที่ 3 กัน ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ในช่องสอนonline ตอนนี้เยอะนะครับ 2,000 เกือบ 3,000 คลิปละ เป็นความรู้ล้วนๆเลย กดเข้าไปที่ช่องนะครับ แล้วไปที่หมวดวิดีโอนะ ลองเลื่อนดูคลิปไหนที่มีประโยชน์กับเราก็ลองเลื่อนดูครับ โอเค ขั้นแรกก็เอาถาดซิมออกก่อนนะครับ เอาถาดซิมออกก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการแกะฝาหลังนะครับ ฝาหลังของมือถือรุ่นใหม่มันจะมี 2 แบบนะ คือแบบชั้นเดียวก็คือสามารถเลาะได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ 2 ชั้นนี่เราจะต้องทำการเลาะแบบฝาหลังชั้นนอกที่มันติดกาวก่อน เนี่ยตอนนี้เอาถาดซิมออกก็ใช้เล็บจิกเข้าข้างช่องถาดซิมเลย จากนั้นเลาะเลยครับ ตัวนี้เป็น Redmi 8 นะครับ Redmi 8 กับ Redmi 8A เนี่ยฝาหลังจะคล้ายๆกันนะ แต่ 8A เนี่ยมันจะไม่มีสแกนลายนิ้วมือนะครับ ตอนนี้ Redmi 8 จะมีสแกนลายนิ้วมือ โอเค ตอนนี้เราก็ทำการ เลาะฝาหลังเรียบร้อยก็ทำการยกขึ้นเลยนะครับ โอเค ทีนี้เราจะทำการถอดแพแบตนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้แผงวงจรถูกครอบอยู่นะครับ ดังนั้นเราจะทำการ คลายน็อตตัวครอบแผงวงจรตัวนี้ออกก่อนนะครับ ถึงจะเจอสายแพแบตนะ ไม่งั้นเราจะถอดไม่ได้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ย สายสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันแบบลักษณะเจาะรูที่ฝาครอบด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม ดังนั้นก็คลายน็อตให้ออกทั้งหมดก่อน บางท่านถามว่าทำไมถึงขึ้นอาการแบบนี้ได้ โหมดนี้นะครับ โหมดที่มัน นอนหลับหรือแบบสลิปแบบนี้นะครับ ก็คือ มันชาร์จไม่เข้า มันเปิดไม่ติดนะครับ ปกติเนี่ยมันจะมีมือถือรุ่นใหม่นะครับ เขาเรียกว่าโหมดสำหรับในการแฟลชนะครับ เป็นพอร์ตสำหรับแฟลชเฟิร์มแวร์นั่นเองนะครับ มือถือรุ่นใหม่เนี่ย ดังนั้นถ้ามือถือมันหลงเข้าโหมดนี้เองเนี่ยจำเป็นต้องทำการกระตุ้นขึ้นนะครับ โดยการอาจจะกดลดเสียงเพิ่มเสียง นะครับ พร้อมปุ่มเปิดเนี่ยนะครับ ลดเสียงพร้อมเปิด หรือเพิ่มเสียงพร้อมเปิด ถ้าไม่ได้จำเป็นจริงๆจำเป็นต้องทำการถอดฝาครอบแบบนี้ออก นะครับ โอเค ตอนนี้ก็คลายน็อต หมดทุกตัวแล้วนะครับ เราก็ทำการ เอาฝาครอบขึ้น ระวังสแกนลายนิ้วมือขาดนะครับตัวนี้เนี่ย เห็นไหม มือถือรุ่นนี้นี่เจาะรูนะ สายแพรสอดเข้ามา ทีนี้ตัวนี้ครับ สายแพรแบต ก็ทำการงัดแบตขึ้นนะครับ งัดสายแพรแบตขึ้นนะครับ แบตไม่ต้องงัดออกนะครับ แค่ถอดสายแพรแบตออกจากแผงวงจรเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็ทำการ ใส่คืนเหมือนเดิม แล้วลองกดเปิดดูครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหม โอเค ตอนนี้ก็ท่านไหนที่เจอปัญหานี้นะครับ ก็ลองทดสอบดูนะ ในตอนที่เราทำการเปิดทดสอบนี้ให้ทำการกดแผงวงจรไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ามือถือบางรุ่นเนี่ย มันจะเป็นสายแพรที่ติดกับตัว body นะ หรือตัวโครงนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราทำการกดเปิดเนี่ย เราจะต้องทำการดันให้แผงวงจรเนี่ยหน้าสัมผัสมันติดกับสายแพรก่อน จากนั้นเราก็ทำการประกอบคืนครับ ใส่น็อตคืน ตอนนี้ทำให้ดูแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้วางที่ อุปกรณ์ที่ใช้ในการแกะนะครับ เพื่อสาธิตให้ท่านได้เห็นว่าเวลาเราซ่อมเนี่ย เราก็สามารถทำได้หลายๆอย่างหลายๆแบบนะครับ อาจจะใช้วิธีเหมือนกับจับทำแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แบบลูกทุ่งหน่อยนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบ เหมือนกับช่างทั่วไปก็อาจจะต้องวางที่โต๊ะนะครับ แล้ววางมีอุปกรณ์รองอะไรประมาณนี้ ปกติผมจะใช้ไขควงไฟฟ้านะครับ แต่ตัวนี้บางท่านบอกว่าไม่มีไขควงไฟฟ้าเอาไขควงธรรมดาได้ไหม เอาตัวนี้ขันให้ดูเลย ชุดนี้นะครับ ที่ผมช่วยขันตัวนี้ ท่านสามารถไปหาซื้อได้ตามร้านทุกอย่าง 20 บาทนะครับ มีขายนะ มันจะเป็นชุดเลย มีไขควงอยู่4ตัวด้วยกัน มีแหนบดำๆอันนึงนะครับ แหนบพลาสติก แต่แหนบนี่จะใช้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่ามันหนาหน่อย แต่ไขควงนี่ก็ได้นะครับ พอได้อยู่ ถ้าใช้ชั่วคราวได้ครับ แต่ถ้าจะทำเป็นอาชีพไม่ได้ โอเค เนี่ยครับ เครื่องก็ขึ้นมาปกติละ แบตนี่เต็มเลยนะ เห็นไหม แต่เปิดไม่ติดนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นปกติแล้ว โอเค หลังจากเราทำการขันน็อตเสร็จ ต่อไปก็ทำการประกอบฝาหลังนะครับ ฝาหลังไม่ใส่ได้ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝาหลังมันมีตัวรับสัญญาณเห็นไหม มันจะมีแผงทองๆเห็นไหมครับ ติดที่ฝาหลังเนี่ย ดังนั้นท่านไหนที่จะเปลี่ยนฝาหลังนะครับ ต้องดูดีนะ เวลาเราสั่งฝาหลังมา มันมีแผงรับสัญญาณนะครับ ถ้าใส่เข้าไปแบบไม่มีแผงรับสัญญาณในมือถือไม่มีคลื่นนะครับ เจอซิมแต่คลื่นไม่มีนะ อันนี้ต้องดูด้วยนะครับ โดยเฉพาะท่านที่สั่งฝาหลังที่อยู่ในตามอินเทอร์เน็ตนะครับ เช่น Shopee Lazada พวกนี้ มันจะไม่มีแผงรับสัญญาณนะครับ ต้องดูด้วยว่าร้านที่เราสั่งเนี่ย มันเป็นฝาหลังที่มีแผงรับสัญญาณไหม โอเค จากนั้นก็ประกอบคืนนะครับ เครื่องนี้จะรู้สึกว่าจะเย็นหน่อยนะครับ เจ้าของเครื่องทำตกบ่อยนะครับ เนี่ยแตกจะหมดละ แต่เครื่องก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ โอเคลอง restart ดูครับ ลอง restart เปิดปิดเครื่องใหม่ดู โอเค นี่ตอนนี้ซิมก็ทำงานปกตินะครับ เครื่องก็ทำงานปกติแล้ว ก็สำหรับท่านไหนที่เจอปัญหานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะครับ ก็จะมีการแก้ปัญหาเบื้องต้นอยู่ 3 แบบแบบนี้นะครับ ลองกดลดเสียงพร้อมเปิด ถ้าไม่ได้ลองลดเสียงพร้อมเปิด เพิ่มเสียงบวกเปิดอะไรพวกนี้ แล้วก็ทำการถ้าไม่ได้จริงก็ถอดสายแพรแบตแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการแก้ปัญหาเบื้องต้น แต่ถ้าทำ3วิธีนี้แล้วยังไม่ได้นะครับ แสดงว่าแผงวงจรมีปัญหาแล้ว นะครับ แผงวงจรมีปัญหาหรืออาจจะแบตไม่มีเลยนะครับ จึงทำให้มันไม่ขึ้นนะ ดังนั้นก็ต้องลองกระตุ้นแบตนะครับ สำหรับเครื่องไหนที่แบตมันน็อกนะครับ แบตน็อกจนกระทั่งไม่เหลือเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ย เราจะต้องทำการใช้สายชาร์จแบตที่เป็นสายแท้เท่านั้นนะครับ โอเค ตัวนี้ Android 10 นะครับ Redmi Note Redmi 8 นะตัวนี้ เนี่ย ตอนนี้รัน Android 10 แล้ว โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ